เจ้าหญิงอุสาเทวีหน้าซีดขาว นรสิงห์แกะสลักด้วยหินสีเขียวไงครับ เจ้าหญิงเคยบอกผม ว่าเคยมีในวังของเจ้าพ่อ แต่เกิดหายไปอย่างลึกลับ ไม่พูด โดยไม่สนใจกับกิริยาตนกของเจ้าหญิง ผมเคยบอกเจ้าหญิงว่าผมมีอยู่คู่หนึ่ง ยึดมาได้จากพวกขาของเก่าเมื่อกลางปีที่แล้ว เจ้าหญิงจำได้ไหมครับ จำได้ แต่ดิฉันไม่ได้สนใจอีกเลยนะคะ ดิฉันไม่รู้เรื่องนี้ คุณไม่จะเข้าใจผิดนะคะ ที่ถามเพราะเป็นห่วงคุณเท่านั้น เสียงของเจ้าหญิงสั่นรัว ครับ ผมจะพยายามคิดอย่างนั้น คุณไม่ต้องเชื่อนะคะ ดิฉันไม่ได้สนใจของพวกนั้นเท่าตัวคุณเลย อย่าตกใจเลยครับ ผมพอจะรู้แล้วละ ใครเป็นตัวการสั่งให้มาขโมย คุณรู้แล้วเหรอคะ ใครคะ หญิงสาวสีหน้าดีขึ้น ยังบอกไม่ได้ รู้แต่ว่ามันจะต้องเล่นงานผมให้เจ็บแสบ ผมจึงวางกับดัก เสียดายได้ตัวเล็กไป ถ้าได้ตัวใหญ่กว่านี้ คนต้องรู้กันทั้งเมือง ถ้ามันเอาไปได้ล่ะคะ ผมก็เน่าเท่านั้น คนยิ่งสงสัยว่าผมเป็นตัวการอยู่เบื้องหลัง ขุดค้นหาของพันอย่างนี้อยู่ ไม่ต้องใคร ไอ้คุณสารวัตรบูชิต ยังเข้าใจว่าเป็นผม โน่นเทวรูปและวัตถุโบราณต่างๆที่สระกลางเมืองสุรินทร์ เดี๋ยวนี้กลบแล้ว ของพวกนั้นหายไป บูชิตยังเชื่อว่าเป็นฝีมือผมเลย แล้วไม่ ก็เล่าให้เจ้าหญิงฟังว่า เมื่อก่อน ในบริเวณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ตรงที่สร้างสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบททุกวันนี้ เดิมเป็นสระน้ำ มีต้นมะขามเทศปลูกไว้รอบๆและรอบๆสระนี้เอง มีเทวรูปแกะสลักด้วยหินขนาดต่างๆเป็นจำนวนมาก เล็กบ้างใหญ่บ้าง พอกลบสระเสร็จ วัตถุโบราณและเทวรูปแกะสลักหินเหล่านั้น ไม่รู้อันตรธานไปไหน ใครอมไปเก็บเอาไว้ หรือขายเอาเงินเข้ากระเป๋าใคร ของพวกนี้ราคาเป็นแสนๆ จับมือใครดมไม่ได้ก็หันมาเพ่งเล็งผม ให้สารวัตรบูชิตมาจับตาดูผม แหมจะแก่จริงๆหมาแท้ๆผมโกรธเกือบจะจวกปากบูชิตเข้าให้แล้ว ทำไมจะต้องเป็นผม ไม่สรุปในตอนท้าย คุณบูชิตบอกคุณละคะ ไม่ได้บอก ถามจังหนับเลยแหละครับ ว่าผมเอาของโบราณและเทวรูปหินแกะสลักพวกนั้นไปขายให้ใคร หรือเอาไปให้ผู้ใหญ่ที่ไหน พิพิธภัณฑสถานอยากได้คืน จะให้สือก็ยอม งั้นก็ต้องมีคนไปฟ้องสิคะ บัตรสนเท่ถึงกองปราบเลยแหละครับ เล่นเอาผมหมดกำลังใจ อยากจะลาออกจากงานให้หรูแล้วหรูรอด อย่าเพิ่งลาออกเลยค่ะ เวลานี้ชาวบ้านก็ได้พึ่งคุณใหม่ ไม่มีคุณใหม่เสียคนหนึ่ง ชาวบ้านลำบากแย่ ผมถูกไฟติดก้นอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านว่าผมไม่สนใจช่วยเหลือ นายเหนือหัวว่า ผมเอาแต่หาประโยชน์ส่วนตัว ปล่อยให้ชาวบ้านเล่นตีไก่ ไม่สนใจเรื่องอาชีพชาวบ้าน หนักไปกว่านั้นหาว่าผมอยู่เบื้องหลังการขโมยวัวควาย ให้พวกขแมกระหอม หรือเขมรแดงไปโดน คนไม่รู้เทวดาหลูคา โอ้ย ผมก็ลากเลือดสิครับ ว่าเจ้าหญิงมีธุระอะไรกับผมครับ ผมจะรีบไปให้ปากคำกับตำรวจเขา ผมขอเวลาเขามากินกาแฟประเดี๋ยวเดียว ไม่เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน อยากทราบบ้านใหม่ของคำเพนค่ะ มีธุระอยากพบ คำเพนไม่อยากจะพบใครนะครับตอนนี้ ดิฉันมีธุระจริงๆค่ะ ขอความกรุณา ไม่นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงบอก อยู่ถนนกรุงศรีในที่มีต้นหมากเยอะๆนะครับ เป็นบ้านเพื่อนผมเอง ตัวเขาไม่อยู่ ถูกย้ายไปต่างจังหวัด ให้ผมดูแลให้ ผมเลยพาคำเพ็ญไปพักชั่วคราว จนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ ขอบคุณค่ะ เชิญคุณใหม่เถอะ เดี๋ยวจะเสียงาน ไม่จ่ายค่ากาแฟ แล้วลุกเดินนำหน้าหญิงสาวออกมา ถามก่อนแยกเข้าที่ทำงานว่า เจ้าหญิงไปรถอะไรครับ รถบรรทุกถ่านค่ะ เขามองดูชุดแต่งตัวของหญิงสาว ถามในทันที ว่าแต่งตัวสวยงามอย่างนี้หรือไปรถบรรทุกถ่าน อุสาเทวีหัวเราะขัน บอกเขาว่า นั่งข้างหน้าค่ะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ไปตอนเที่ยงผมจะเอารถไปส่ง ขอบคุณค่ะงานคุณใหม่เยอะไม่อยากรบกวนนะคะ เขาโขงให้หญิงสาว แล้วต่างคนต่างผละเดินจากกัน ตลอดทางเข้าเมือง อุสาเทวีครุ่นคิดถึงคำพูดของปลัดใหม่ล่มเย็น อย่าให้ผมคิดว่าคุณเป็นตัวการนะครับ เขาพูดแบบหมาหยอกไก่ หมายความว่า เขาสงสัยเธอเป็นคนบงการให้ขโมยของมีค่ากระนั้นหรือ เธอยืนยันกับตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในเรื่องนี้ ไม่เห็นจะต้องบั่นไหว แต่มันทำให้เธอไม่สบายใจเลย เกรงไปว่าเขาจะเข้าใจเธอผิด อยากจะให้บูชิดกลับมาเร็วๆ แม้เขาจะเป็นคนหนึ่งที่สงสัยบางสิ่งบางอย่างตัวเธออยู่มาก แต่เมื่ออยู่ใกล้เขารู้สึกเกิดความอบอุ่นอย่างประหลาดหลายอย่างในตัวเขา ทำให้เชื่อว่า พอจะยึดเป็นที่พึ่งพาในยามคับขัน เมื่อไรบูชิดจะกลับมา เจ้าหญิงได้แต่นึกอย่างสิ้นหวัง บูชิดถูกเรียกตัวกลับ เลือดบอกอย่างนั้น หมายความว่า นอกจากจะเจ็บตัว ยังมีความผิดติดตัวกลับไปด้วย อยากรู้นัก ใครเป็นคนกล่าวหลายเขาอย่างไหลความจริงเช่นนั้น เลือดหรือ อุสาเทวีนึกในใจ ไม่น่าเชื่อ เพราะสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันเหลือเกิน งั้นก็ปลัดใหม่ล่มเย็นนะสิ ไม่น่าเชื่ออีกนั่นแหละ ปลัดใหม่เป็นคนเอะอะตูมตามก็จริง แต่คนอย่างปลัดใหม่ ไม่เคยลอบกัดคนข้างหลัง แล้วใครล่ะ เป็นคำถามที่อุสาเทวีหาคำตอบไม่ได้ รถ วิ่งไปจอดหน้าบ้านที่หญิงสาวต้องการ เธอบอกคนขับรถก่อนที่จะลงว่า เอาของลงเรียบร้อยกินข้าวกินปลาแล้วค่อยมารับฉันที่นี่นะ ลงจากรถ ไปหยุดยืนมองเข้าไปในบ้าน เงียบเชียบเหมือนไม่มีคนอยู่ เห็นแต่หน้าต่างเปิดจู จึงกดนิ้วลงที่กลิ่ง ครู่หนึ่ง จึงมีเด็กสาวร่างผอมวิ่งลงบันไดตรงมา คำเพ็ญอยู่ไหมจ๊ะ อุสาเทวีถาม ก่อนที่เด็กสาวจะเอ่ยปากถาม อยู่ค่ะ เด็กสาวตอบ พร้อมกับเปิดประตูรับ ใจมาเป็นกอง กล่าวขอบใจเด็ก แล้วจึงเดินเข้าเขตบ้าน และก่อนที่จะถึงตัวบ้าน คำเพ็ญก็เดินลงบันไดมาต้อนรับ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูง สร้างด้วยไม้หลังกระทัดรัด มีหน้ามกยื่นเป็นชานออกมา หลังคาคลุมถึง ใช้เป็นที่พักผ่อนและรับแขก มีโต๊ะหมู่ชุดรับแขกอยู่ชุดหนึ่ง คำเพ็ญต้อนรับเจ้าหญิงอุสาเทวีตรงนั้น ลมอะไรพัดเจ้าหญิงมาเยี่ยมฉันได้ คำเพ็ญเอ่ยเป็นเชิงต่อว่า หลังจากทักทาย และจูงมือเพื่อนขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้ว คิดถึง แต่ไม่รู้จะมาเยี่ยมได้ยังไง ถามใครก็ไม่รู้ว่าเธอไปพักอยู่ที่ไหน อุสาเทวีตอบ พลางบีบมือเพื่อนสาวแน่น เป็นห่วงมากจริงๆเพิ่งรู้จากคุณใหม่ก็รีบมานี่แหละ ฉันสั่งแล้วไม่ให้บอกใคร กำลังกลุ้ม อยากจะอยู่เงียบๆคำเพ็ญพูดขรึมๆฉันเสาสีเขาเอง กว่าเขาจะบอกก็หลายวัน บูชิดอีกคน พยายามจริง แต่คุณใหม่ใจแข็ง แล้วทำไมมาใจอ่อนกับเจ้าหญิงได้ล่ะ โธ่อย่าเรียกเจ้าหญิงเลย เรียกอุสาอย่างเมื่อก่อนเถอะ เมื่อก่อนเป็นเด็ก ไม่ค่อยจะรู้ที่ต่ำที่สูง เดี๋ยวนี้เป็นครูแล้ว ต้องว่ากันไปตามฐานะ หน่อยจะถูกหาว่าตีเสมอ คนไทยเราถือมากเรื่องอย่างนี้ แต่ฉันอยู่ที่นี่อยู่ในนามของอุสา หญิงชาวบ้านธรรมดา อีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนกัน เรียนหนังสือมาด้วยกัน อย่าเอาเรื่องเจ้าหญิงนอกประเทศมายุ่งด้วยเลย ตกลงอุสา เจ้าหญิงบีบมือเพื่อนอย่างแรง ฉันดีใจมากที่เธอยังนับฉันเป็นเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน เหลือไหมฝาอีกคน หลบหน้าหลบตา ไม่ยอมพูดจากับฉันเลย เธอพบเขามั่งไหม คำเพ็ญสันศีษะ คุณไม่บอกว่า เมื่อวานไหมฝาแวะเยี่ยมพูดคุยกันครู่หนึ่ง แล้วเลยไปสังขะ เขาเป็นคนขาขายอยู่ไม่ติดที่หรอก เราน่าจะพบกันเหมือนเมื่อก่อนนะ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน เป็นยังไงมั่งเธอลำบากไหม คุณใหม่บอกว่าเธอหมดตัว พออยู่ได้ แย่อยู่ 2-3 วัน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เงินนะ เงินเอาหนีไฟได้หรือเปล่า ฉันฝากธนาคารไว้ ถูกไฟกินเฉพาะเงินสำหรับใช้จ่ายประจำเดือนเล็กน้อย พี่สาวฉันสิหมดตัวเลย เหลือเสื้อผ้าชุดเดียว แล้วนี่พี่คำผุยไปไหน ไปเยี่ยมแม่ไม่ค่อยสบาย ลูกสาวหมดตัวแม่เลยเป็นลม แล้วไม่สบายเรื่อยมา ตอนนี้ ต้องส่งโรงพยาบาล กำลังแย่ โรคภัยไข้เจ็บยังซ้ำเติมอีก สวยบรมสวยเลยอุสาเอ๋ย อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลย ฉันขอช่วยเธอบ้างนะ พูดจบ ก็หลวงเอาซองจากกระเป๋าออกมา อย่าเดือดร้อนเลย เวลานี้ฉันไม่เดือดร้อนอะไรแล้ว ขอโทษนะฉันไม่รับหรอก เจ้าหญิงขวามือเพื่อนสาวมายัดซองใส่ แล้วกุมไว้ บอกอีกว่า เป็นความตั้งใจของฉันนะคำเพ็ญ แม้มันจะไม่มากนัก แต่นี่เป็นน้ำใจจากเพื่อน คำเพ็ญพยักหน้า น้ำตาคลอด้วยความรู้สึกตื้นตัน ยามยาก เพื่อนๆช่วยฉันหลายคน ทั้งที่ฉันไม่เคยช่วยเพื่อนเลย ทำตัวห่างเหิน อย่าพูดอย่างนั้น เมื่อก่อนคำเพ็ญช่วยฉันเสมอ ฉันจำได้ สมุดดินสอ ไม่มีตังกินขนมก็ได้เธอช่วยจ่ายให้ แล้วเดี๋ยวนี้เธอไม่ลำบากแล้วหรืออุสา คำเพ็ญถาม พลางฉายมือปาดน้ำตา อุสาเทวีดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตาให้เพื่อน ปากก็ตอบว่า ค่อยยังชั่วแล้ว ทานพอมีกำไรบ้าง ได้ข่าวว่า คุณเลือดเขาคอยให้ความช่วยเหลือเสมอหรือ เมื่อก่อนใช่ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย ไม่ฝาอาจจะห้ามก็ได้ เขามีอะไรกันอยู่เธอรู้หรือเปล่า ไม่รู้เลยค่ะ รู้แต่ว่าเขาขาขายด้วยกัน ลึกซึ้งกว่านั้น เธอระวังตัวไว้บ้างกันแล้วกัน ระวังยังไง อย่าให้ฉันเอาเพื่อนมาขายเลยไม่เหมาะ แล้วฉันไม่ใช่เพื่อนเธอหรือ เพื่อนเหมือนกัน แต่นั่นเป็นเรื่องของเขา จะกลายเป็นนินทาเพื่อน แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ระวังเรื่องอะไร ฉันหมายถึงคุณเลือดด้วยนะ เขาเป็นคนมีอิทธิพลมาก ใครๆในเมืองนี้ยอมเขาหมดแล้ว ฉันได้ยินเขาพูด เขาสามารถย้ายใครในเมืองนี้ได้หมด แล้วชี้ใครเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณไม่อาจจะลำบาก คุณไม่เขารู้นานแล้ว แต่คนอย่างเขาไม่เคยยอมใคร คุณไม่เขาบอกฉัน ถ้าคุณเลือดงัดเขาตกเก้าอี้เมื่อไหร่ เขาจะแบกปืนเข้าป่า แบกไปทำไม เป็นโจรสิ แหมช่างถาม ตายแล้ว เขาจะทำจริงๆหรือ คนอย่างคุณไม่พูดจริงทำจริงเสมอ ฉันไม่เคยกลัวใครเลย บอกตรงๆ กลัวคนคนนี้ กลัวเขาจะเป็นโจรดังปากพูด ทำไมเธอไม่ช่วยบอกให้เขาใจเย็นๆ บอกทุกครั้งที่พบกัน เขาหัวเราะ แล้วบอกว่าเย็นจนเป็นน้ำแข็งแล้ว ไม่งั้นทั้งนายเลือดและนายบูชิตเป็นศพ ตายจริง ทำไมจะต้องทำอย่างนั้น เขาบอกว่าสองคนนี้จะโค่นเขา โอ้ งั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคุณไม่อาจจะแย่นะคำเพนแย่เรื่องอะไร คำเพนหน้าเสีย คนถูกตีตายในห้องทำงานของคุณใหม่นะสิ คอหักอยู่หน้าตู้เก็บของ คำเพนยกมือขึ้นทาบอก ร้องออกมาได้คำเดียวว่าคุณพระ อุสาเทวี เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คำเพนฟังโดยละเอียด แถมถ่ายว่า รู้สึกคุณใหม่จะรู้ตัว ว่าใครเป็นคนสั่งให้มาขโมย จะมีใครถ้าไม่ใช่นายเลือด ศัตรูตัวจะขาดของเขา เจ้าหญิงอุสาเทวี นึกเดาอยู่ในใจแล้ว แต่ไม่กล้าพูด เพื่อความแน่ใจ จึงซักว่า ทำไมเธอถึงคิดว่าเป็นคุณเลือด ก็บอกแล้วไง คุณเลือด พยายามโค่นเขามานานแล้ว พยายามหลอกล่อทุกอย่าง จะให้เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน อย่างยอมให้ไทยถอนโฉนดคืน แต่คุณใหม่ไม่ยอม บอกว่าเรื่องอะไรจะก้มหัวให้คนพันนั้น ยอมหมดตัวหรือยอมเป็นโจรดีกว่า แหมคุณใหม่พูดน่ากลัวเหลือเกิน น่าจะผ่อนสั้นผ่อนยาวเอาตัวรอดไปก่อน เรื่องอะไรไปประกาศให้เขารู้ตัว ไม่ใช่แต่ประกาศกับคนอื่น กับคุณเลือดนั่นแหละ ชี้หน้าบอกเลย วันไหนมึงเอากูลงจากเก้าอี้ได้ วันนั้นกูจะเป็นโจรล้างผลาญมึง ให้มึงจำคำของกูไว้ ว่ากันอย่างนั้นเลย แล้วคุณเลือดว่ายังไง ลายนั้นเขาไม่พูดมากเท่าไหร่หรอก อ่อนน้อมเข้าหา เรียกไอ้เพื่อนทุกคำ ใครจะฆ่าเพื่อนได้ ไอ้เลือดไม่ใช่คนใจหมาหรอกโว้ย คำเพ็ญสั่นศีรษะอ่อนใจ รู้สึกคุณใหม่ไม่ทันเขา ทำอะไรเอาแต่ใจของตัว เวลาโกรธ เหมือนไฟบรรลัยกัน แหม เธอน่าจะตักเตือนเขานะ รู้สึกเขาจะเชื่อเธอคนเดียว ไม่จริงหรอก เขาเชื่อเจ้าหญิงอุสาเทวีมากกว่า ฮะเธอพูดอะไร เป็นความจริง เขาบอกฉันเสมอ เจ้าหญิงอุสาเทวีเป็นคนน่าคบ ซื่อ ไม่มีเล่ห์กระเท่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เสียอย่างเดียวแย่เกินไป แต่ก็ดีเป็นคนน่าศรัทธา และน่าเชื่อถือ อุสาเทวีเห็นดวงตาของคำเพ็ญหม่นหมอง ขณะเล่าเรื่องเธอกับปลัดใหม่ นึกสงสัยอะไรอยู่ในใจ แต่ทำเป็นไม่เห็นความผิดปกติ เอ่ยขึ้นเหมือนลำพึง ไม่น่าเป็นไปได้เลย ขอให้เชื่อฉันพูดความจริง งั้นฉันจะลองพูดกับเขาดู จะบอกเขาว่าเธอเป็นห่วงมาก ฉันไม่เกี่ยว จะปล่อยให้คนดีๆอย่างปลัดใหม่เป็นโจรหรือ ไม่อยาก แต่เขาเคยบอกฉันแล้ว ชีวิตของเขามันต้องเป็นไปตามวิถีทาง เขาจะปั้นชีวิตของเขาเอง เอาดีไม่ได้ เขาต้องเอาเลว เขาว่า ความไม่ยุติธรรมต้องเจอกับความไม่เป็นธรรมอย่างถึงเลือดถึงเนื้อ จะได้เป็นตัวอย่างแก่คนข้างหลัง ถ้ายอมก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรมอย่างถึงเลือดถึงเนื้อ จะได้เป็นตัวอย่างแก่คนข้างหลัง อย่ายอมก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรม แหม ทำไมคุณไม่เคยพูดอย่างนี้กับฉันนะ เขาไม่อยากให้คนพัดบ้านเกิดเมืองนอนมาต้องเดือดร้อน เขาบอกฉันเอง ดูหรือ ยังรู้จักเป็นห่วงคนไม่มีแผ่นดินจะซุกหัว น่าห่วงใยหน่อยไปหรือ อุสาเทวีนึกในใจความเป็นห่วงเขา ทำให้ตกใจ จนเหงื่อซึมเต็มหน้า และนิ่งอึ้งไป คำเพ็ญ ลอบมองความผิดปกติของเพื่อน แล้วถอนหายใจลึกๆเมินมองออกไปทางหน้าบ้าน พูดโดยไม่มองหน้าเพื่อนสาว ถ้าเธอจะพูดกับเขานะอุสา บอกให้เขาระวัง ไหมฟ้าอีกคนด้วย อย่าให้ไหมฟ้าล้วงเอาความในใจไปได้ ฉันจะพูดกับเขา และจะรีบเขียนจดหมายไปบอกบูชิต ทำไมบอกว่ายังไง ให้บูชิตมาห้ามคุณใหม่อีกคน อย่าคิดสั้น อย่าทำอย่างนั้นคุณใหม่เขายิ่งเข้าใจว่าคุณบูชิตกับคุณเลือด สมคบกันเล่นงานเขาอยู่ จบตอนที่ 18 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ